ที่เราอธิบายที่ผมให้แม่ดูไปแล้วอ่ะ มันออกเลข พี่น้อง3งวดแล้ว แล้วก็ออก10แต้ม3งวดแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้คาดการณ์ว่ามันจอก46ไงเราคิดว่ามันน่าจะถ้ามันเบิ้ลมันน่าจะมาเบิ้ล55แล้วถ้ามันมาพี่น้องมันน่าจะมา89แต่มันผิดคาดไงแต่มันก็ยัง มันก็ ยังมาออกเลขพี่น้องเหมือนเดิมแต่ว่า วันนั้นน่ะรู้สึกแบบว่าชื่อชอบ1มากแต่ไม่ได้คิดว่ามันจอก12ไง พอออกมานะถ้าออก218นี่ก็คือแบบก็คือได้เฮแล้วอ่ะแต่นี่คือออก812ไงซึ่ง12อ่ะ มันเป็นเลขที่แบบไม่ชอบเลย เนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะเนี่ยที่เราวิเคราะห์กันวันนั้น คือตอนเนี้ยออกแทบจะหมดแล้ว แต่วันนั้นน่ะเราก็วิเคราะห์อยู่นะถ้าวันนั้นถ้ามันมาเลขพี่น้องมันมาเลข1กำลังวันมันมีวันเสาร์มันมี1มี5มี8เนี่ยหลักฐานมันยังอยู่ แต่วันนั้นน่ะไม่ได้คือไม่มีอยู่ในหัวสมองเลยว่ามันจะออก12คิดว่ามันจะออกแบบ แต่10น่ะมีโอกาสที่มันจะมามากกว่าแต่มันไม่มาไงมันออก12ก็รู้สึกเฟลแล้วก็ส่วน10แต้มอ่ะ ตอนนี้เหลืออยู่2ตัวเหลือ37กับ55ดูดิว่ามันจะออกรอบนี้ไหมหรือว่าไม่มาอีก เนี่ย ที่ให้ดูวันนั้นน่ะ เนี่ยเลขวันเสาร์มี1มี5มี8ถ้าจับ1มาเนี่ยก็จะมีแค่01กับ12ที่ติดเลขไว้ แล้วบังเอิญมันออก67ไปแล้วแล้วมันออก67แล้วมันก็ออก78ออกไปแล้วเราคิดว่ามันจะออก89ออก90มันไม่ออกแต่มันออก12ส่วน10แต้ม มันก็ไม่ออกเห็นไหม มันออก19มันออก28แล้วมันไม่ออก55แต่มันมาออก46เลย เห็นไหมมันออก46ตอนนี้มันเหลือ2ตัวก็เหลือ37แล้วก็55ดูว่า มันจะยังไหลเลขพี่น้องอยู่ไหม37กับ55สำหรับงวดนี้ แล้วก็อันนี้คือเลขพี่น้องที่มันเหลือจะมี10 23 34 90แล้วก็89ซึ่งงวดหน้าหวยออกวันอาทิตย์ เลขมาเรียงเลยงวดหน้าเนี่ยน่าจะเรียงไม่นั้นก็เบิ้ล รัฐบาลอ่ะชอบหลบเลขหมดเลยนะงวด ให้18เป็นสายด่วน ก็หลบ เอา1881ไปออกข้างหน้า แล้วก็ให้507ก็ไปออกเลขท้าย แปลกๆทำแม่ง แปลกๆอยู่ งวดหน้านี้ต้องมี3ไม่3ก็2ใครชอบลอตเตอรี่ที่มี3มี2นี่ต้องซื้อไว้32นะ ชอบ1นะ18เขาหลบเลข18เป็นออก812แล้ว12นะเป็นเลขที่ไม่ชอบเลย ก็เลยรู้สึกแบบ หงุดหงิดมากเลยแล้วก็ออกเลข10แต้มมา3งวดแล้วนะออก91ออก28ออก46รอบนี้เหลือแค่2ตัวเลขจะเหลือ37กับ55แล้วมันจะออกเลขพี่น้องอีกไหม พี่น้องก็จะเหลือ0110 23 32 34 43 54 45แล้วก็8998 9009ต้องจับตางวดนี้แต่คิดว่างวดนี้ออก วันอาทิตย์ กำลังวัน1 4 8มาแน่ตัวหนึ่ง1 4แล้วก็8แต่งวดนี้เด่นรัฐบาลนี่น่าเด่น2กับ3ผมจะสรุปให้ชุดเดียวเลยก็คือวันที่28เพราะตอนนี้ผมมาทำธุระสวัสดี245คนดูผมปล่อยให้แล้วนะทีนี้ผมจะให้ ผมไลฟ์มากี่นาทีแล้วผมดูก่อน ทีนี้จะพูดรัฐบาลนะงวดนี้เด่น2กับ3รัฐบาลนี่2กับ3มาแน่อยู่จันทบุรีวันเนี้ย <laughs> ผมจะกลับกรุงเทพวันที่27แล้ว28นี่เราจะมาไลฟ์ รัฐบาลกัน อยากแตก3ตัวแล้วอะ ลอตเตอรี่ งวดนี้ชอบ2 3อ่ะซื้อเลย งวดนี้ซื้ออายุวันเกิดตัวเอง32 23รัฐบาลนะซื้อเยอะ2332ครับงวดนี้ชอบแต่ไม่รู้มาไม่มานะครับ2332งวดนี้ จัดเลย จัดครับ2332นี่ จัดเลย2332